รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสีสันอันดามันมาแล้วค่ะวุ้นเส้นอยู่ดูแลคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะแน่นอนว่ามีที่พาคุณไปเที่ยวไปทานอาหารอร่อยๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่ามีที่เที่ยวที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยไปอ่าแล้วก็มีข่าวบอกว่านะคะให้ไปตามหาลุงต๋อยเพื่อที่จะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แห่งนี้ล่ะค่ะอยู่ทางปากคลอกนะคะเข้าไปทางเดียวกับบ้านพักคนชราซึ่งอนาคต อาจจะได้ไปอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปตามหาลุงต่อยกันนะคะใครที่อยากจะไปเนี่ยนะคะก็มาทางอนุสาวรีย์ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวไปทางปากคลอกได้เลยแต่ว่าตอนนี้นะคะขอตัวไปสักการะย่ามุกย่าจันก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันที่หาดบางจีที่มีคนแนะนำมาด้วยค่ะ
Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
อันนี้มันต้นอะไรอ่ะเหมือน ต้นหญ้าเลยอ่ะ
Boy, I hear you.
เออแปลกดีเนาะ ไปตามหาลุงต่อยก่อนดีกว่า ลุงต่อยคะ
ครับ
พอดีว่า เนี่ยเดินเข้ามานะคะมีคนแนะนำบอกว่าให้มาหาลุงต่อยเพราะว่ามีที่เที่ยวที่ใหม่อยู่แถวแถวหาดอะไรนะที่ว่ามีสะพานยื่นไปในทะเลด้วยอะค่ะ
ครับ ที่บางเจ
บางเจใช่แล้วใช่แล้ว
บางเจบางชื่อบางจีมาก่อนก็เรียกบางจีตอนหลังนี้ก็แยกแยกมาเปลี่ยนกลายเป็นชื่อบางเจไปเลย
อ๋อค่ะนี่แต่แสดงว่าวุ้นมาถึงที่ถูกแล้วหาลุงต่อยเจอแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ที่ว่าเราจะไปเที่ยวกันนี่มันอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่หลังบ้านพักคนชราอยู่บริเวณบ้านพักคนชราจะก้าวไปอีกประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยเมตร
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับตรงนี้เป็นที่ตั้งกลุ่มของกลุ่มอนุรักษ์ ของบ้านเรานะครับ
อ๋อ
คือลุงนี่เป็นนักอนุรักษ์ของตำบลปากคลองเรา
ค่ะ ค่ะ
คือลุงมีการตั้งกลุ่ม ทำกลุ่มอนุรักษ์แล้วทาง มีทางกลุ่มอาชีพต่างๆด้วย
ค่ะอ๋อ
คือเช่น กลุ่มในธนาคารข้าวก็มีมีกลุ่มเครื่องแกงก็มีกลุ่มในออมทรัพย์ก็มีโอ้ลุงตรงนี้นะคือเป็นทุนเรียนรู้แห่งนึงเหมือนกันของบ้านป่าของเรา
อื ม ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้วุ้นเดินเข้ามานี่เห็นมี เอ่อ เหมือนต้นหญ้าเลยอะค่ะลุงคะ อยู่ในกระถางแล้วก็อยู่ในยุ้งอีกทีนึงอะค่ะ ไม่รู้เป็นต้นอะไรอะค่ะ
ในตอนข้าวเนี่ยลุงปลูกข้าวสาธิตให้เด็กดู
ปลูกข้าวในกระถางเนี่ยนะคะ
ครับคือ ในกระทั่งครับคือเมื่อตอนนี้นาบ้านลุงก็ทำเป็นสนามบินมาแล้ว เลยเด็กในบ้านลุงนี่กำลังไม่รู้จักต้นข้าว
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็เลยมี
กินข้าวกันได้ทุกวันทุกวันแต่ไม่รู้จักต้นข้าว
ค่ะ
นั่นคือลุงเลยคิดว่าถ้าไม่นานเด็กจะไม่รู้จักกันหมดเลยลุงทำแปลงสาธิตขึ้นมาแปลงนึง
ค่ะ ค่ะ
เผื่อสาธิตให้เด็กได้ดูว่าเนี้ยข้าวที่เรากินกันไปทุกวันที่เราเติบโตมาได้อยู่กันได้กับข้าวนี้ปากคุณของแม่บุญทบนี่แหละ
ค่ะ อืม
ครับ
ก็เป็น
เลยก็ทำเป็นแปลงสาธิตขึ้นมา
เป็นปลูกในกระถางปกติเราก็จะเห็นเขาปลูกอยู่ใน
ครับ ในหน้าในหน้าในร้ายครับ
ในนาใช่ไหมคะอ๋อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้รบกวนคุณลุงพาไปเที่ยวที่หาดบางจีกันก่อนดีกว่านะคะไปกันเลยไหมคะ
ครับ ไปไปกันเลยครับ
ไปค่ะ นี่คือบริเวณที่เราจะไป เอ่อ ที่บอกว่าเป็นหาดบางจีที่ว่ามีป่าโกงกางแล้วก็มีสะพานเข้าไปด้วยใช่ไหม
อ่ามีสะ อ่าสะพานเดินชม
สะพานตรงนี้นี่ใครเป็นคนสร้างไว้อะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้งบประมาณมาสร้าง
อืม แสดงว่าคือท่านก็ตั้งใจจะให้ตรงนี้นี่เป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของที่ป่าคลอกด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปชมด้านในกันเลยเนาะ
ครับ
Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free.
คุณผู้ชมคะตอนนี้ลุงต่อยพาวุ้นมา จน
Look into your heart and you'll find
สุด ทางแล้วเนาะตรงนี้ก็จะเป็นไป เราเดินมาไกลประมาณสักกี่เส้นทางยาวประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามร้อยเมตรที่เดินเดินมาแต่เส้นทางตรงบริเวณนี้เนี่ยเดินให้รอบก็ประมาณ พันหกร้อย เมตร
พันหกร้อยเมตรกิโลกว่ากันเลยนะลุงนะ
กิโลกว่าตรงนี้ครับบริเวณนี้แต่ถ้าเดินให้จบป่าชุมชนของเรานะครับ จำนวนเนื้อที่ยาวประมาณห้ากิโล
โอ้โห
ห้ากิโลเป็นเส้นทางมีระยะทางห้ากิโลไป
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่เดินเข้ามานะคะ ก็จะมี เจอปู ปูแสมด้วย
ครับ
แล้วก็เจอ เจอเขาเรียกอะไรเป็นรู
รูแม่หอบ
แม่หอบใช่ไหมคะ
แม่หอบหรือแม่ขี้แก้บ้านตามแถวบ้านเรียกแม่ขี้แก้แต่ตามตามศัพท์กลางเราเรียกว่าแม่หอบ
ค่ะ ค่ะ
แม่หอบนี้มันมีคุณประโยชน์ด้วย เด็กที่หอบหอบผีเป็นหอบเป็นอะไรพวกนี้เอาไป
อืม
ไปเปะไว้บนกระหม่อมแล้วเอาเอายาแล้วน้ำมันมะพร้าวไปเผาให้เผาแล้วให้ไหม้แล้วตำแล้วพวกนั้นจะ
ตรง ค่ะ
จะแก้หอบได้
ก็คือมีคุณค่าทางยาด้วยนะคะ
อ่าทางยาสมุนไพร
I've been spinning away.
บ้านภูฉลอง บ้านพักที่ให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีสระว่ายน้ำ และฟรีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สาย บ้านภูฉลอง อยู่ตรงข้ามสวนพฤกษชาติภูเก็ต สนใจติดต่อห้องพัก ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด เจ็ด สี่ สอง หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านภูฉลอง ดอท คอม
Sutin Group, the tour leading operation in the southern of Thailand. We are specializing in the field of adventure and tourism and experience the wonders of the natural attractions. You can enjoy our exciting activities and many more, such as trekking, rafting, elephant riding, canoeing, and we offer you a lot of packages. For more information, please contact us at w w w dot sutingroup dot com or call us at zero seven six, three two three, six zero three two four.
สวนนกภูเก็ต ภูเก็ตเบิร์ดพาร์ค ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสกับความน่ารักและแสนรู้ของบรรดานกหลากหลายสายพันธุ์ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงน่ารักน่ารักของเหล่านกแสนรู้ ที่จะทำให้คุณได้รับความประทับใจกลับไปอย่างไม่รู้ลืม สวนนกภูเก็ต ภูเก็ตเบิร์ดพาร์ค ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกทางไปวัดฉลอง เปิดบริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก และ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด ห้า แปด หก สวนนกภูเก็ต ภูเก็ตเบิร์ดพาร์ค อีกหนึ่งของความประทับใจของคนทุกวัย
สวนพฤกษชาติภูเก็ต เราเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ต ทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้หลงใหลในธรรมชาติ สวนพฤกษชาติภูเก็ตได้รวบรวมพันธุ์ไม้นานาชนิด ทั้งพันธุ์ไม้สวยงามและพันธุ์ไม้หาดูยาก ทั้งไม้ดอกไม้ยืนต้นมาจัดแสดงไว้ที่นี่ เพื่อให้ท่านได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด สวนพฤกษชาติภูเก็ตอยู่ทางไปวัดฉลอง เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก สวนพฤกษชาติภูเก็ต ธรรมชาติที่คุณหรือใครก็สัมผัสได้
ครับ
นี่วันนี้นี่เรามาแล้วน้ำขึ้นเต็มที่หรือยังคะลุง
อันนี้น้ำคิดว่าน้ำนี้มันจะขึ้นน้อยกว่าทุกน้ำครับเมื่อน้ำที่แล้วถ้าน้ำสิบห้าค่ำน้ำจะขึ้นประมาณเกือบครึ่งสะพานนี้
ค่ะ
อ่าวันนี้คือน้ำจะลดไปเพราะเป็นฤดูแล้งฤดูแล้งน้ำจะขึ้นน้อยกว่าฤดูฝน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าช่วงฝนนี้กลางวันน้ำจะขึ้นท่วมเยอะขึ้นขนาดนี้
อืม เยอะมากเลย
นะครับเยอะมาก
นะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณป่าโกงกางทั้งหมด
ครับ ครับบริเวณป่าชุมชนของเราทั้งหมด
ทั้งหมดเลยก็จะมีเป็นป่าธรรมชาติเนาะ
เป็นป่าธรรมชาติที่เป็นบ้านของสัตว์น้ำที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำที่วางไข่ของสัตว์น้ำ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็นอกจากตรงนั้นเป็นที่วางไข่เป็นแหล่งระบบนิเวศแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้ยังเป็นที่เล่นน้ำของเด็กๆในชุมชนได้ด้วย
ที่เล่นน้ำของเด็กๆในชุมชนด้วยครับ
หรือว่าคนอื่นที่จะมาเที่ยวที่นี่อะค่ะ
มีทุกคนมามาเล่นได้ไม่ไม่ไม่จำกัด
ค่ะ
อ่าทุกคนทุก
เนาะ
ทุกชาติเข้ามาเที่ยวได้มาเล่นน้ำได้
ได้ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูที่เหมาะๆ เผื่อว่ามีตรงไหนที่วุ้นเล่นน้ำได้ดีไหมลุง
ครับ
Kiss your face and flutter everywhere. Reality is a lovely place, but I wouldn't wanna live there. From the green belt balcony, the wildfires look so pretty. Ponderosa canopy, I'd never leave if it were up to me. To the ruby redwood tree,
หาหอยอะไรคะไม่ได้เห็นฉันดีกว่า หอยอะไรนะคะ ขอดูหน้าตามันหน่อยได้ไหมคะพี่ มันคือหอยขึ้นไม้ เหมือนหอยโข่งไหมพี่
ใช่ ไม่คนละอย่างนะ เนี่ย
อืม มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ อร่อยไหมคะ
อืมไม่เคยกินเหมือนกัน
<laughs> แล้วอันนี้คือหาไปทำอะไรอะคะ
ไม่เคยมาหา เอาแกงครับ
อ๋อ เอ๊ะ เอาไปแกงเดี๋ยวไม่เคยทาน
เอาไปแกงฮะ
แสดงว่าไม่ได้แกงทาน ไม่ได้แกงทานเองแน่เลย
ก็ไม่ไม่เคยลองหาเพิ่งมาวันแรก
อ๋ออุ้ย
เพราะอีกคนก็มาหาเนาะ
วันแรกได้เยอะขนาดนี้แล้วเหรอคะ
ฮะ
โอ้
Where fire and ice collide. Where fire and ice collide. Can you feel a silk embrace in the satin air? If we dissolve without a trace, will the real world even care? Down feathers kiss Your face and flutter everywhere. Reality is a lovely place, but I wouldn't wanna live there. I wouldn't wanna live there.
ไปไหนกัน ไปไหนนะคะ
ไปไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำที่ปลายสะพานเหรอ
I saw the autumn leaves peel up off the street.
นี่พร้อมเลยนะ มีแว่นพร้อมเลยอะ
Take wing on a balmy breeze and sweep you off your feet. Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep
คุณผู้ชม คะไปเดินที่บริเวณหาดบางจีหรือหาดบางเจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
blue ocean, under the open sky.
ระยะทางที่วุ้นเดินกับลุงต๋อยนี่ก็ประมาณสักกิโลครึ่งได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยลุงต๋อยบอกว่าถ้าจะให้เดิน ห้า กิโลลุงต๋อยก็ไหวนะคะ แต่ว่าวุ้นและทีมงานคงจะไม่ไหวแน่ๆ <laughs> ก็เลยตอนนี้นะคะแอบหมดแรงเบาๆนิดนึงนะ ก็เลยว่าจะมาหาอะไรทานกันสักหน่อยค่ะ เลือกมาที่นี่นะคะท่าเรือบางโรง ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากหาดบางจีมากนักนะคะ แล้วก็มีอาหารอร่อยๆ ซึ่งเป็นศูนย์บริการของชุมชนรอเราอยู่ด้วยด้านในนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปด้านในกัน พอเดินเข้ามาด้านในตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีพนักงานต้อนรับด้านนู้นด้วยค่ะ Hello
They don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you. I promise you I will.
คะลงมาที่แพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะสั่งอะไรเหมือนกันก็เลยบอกพี่เขาว่าเอาเป็นเมนูเด่นๆของที่นี่เลยนะคะ แล้วก็มาได้หน้าตาเยี่ยงนี้ทั้งหมดเลยน่าทานมาก แต่ว่าเดี๋ยวเรามาถามแม่ครัวนะคะของที่นี่ก่อนดีกว่าว่าเมนูที่นำมาเสิร์ฟตรงนี้นะคะมีอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มะชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อสมจิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่า มะบาก็ได้
อ่ามะหวาขาอาหารน่าทานทุกเมนูเลยค่ะ ถามนิดนึงดีกว่าว่าปกติแล้วคนมาสั่งเมนูเหล่านี้เยอะไหมคะ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะตรงนี้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตรงนี้ก็มีปลาทอดเมี่ยงกรอบ
ค่ะ
ก็แกงส้มปลาเก๋า
อันนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น
แล้วก็ ยำแม่ม่าย แล้วก็ปลาปูดำพริกผัดพริกไทยดำ
อ๋อ อืม ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นปลาเป็นปูที่ชาวบ้านแถวนี้หามา
ชาวบ้านแต่นี่หามา หามาขายที่นี่
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ทำอาหารให้กับนักท่องเที่ยวอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปกติแพตรงนี้นี่เปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ธรรมดาก็ปิดก็หกโมงเย็น ถ้ามีแขกติดต่อก็จะต่อเนื่อง
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าแขกจองก็จะต่อเนื่อง ไปจนกว่าแขกจะกลับ
ค่ะ เปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวัน
ค่ะ
ถ้าปิดก็ปิด ช่วงเดือนรอมฎอนหนึ่งเดือนค่ะ
อ๋อค่ะ ปกติก็จะแบบเปิดทุกวันอยู่แล้ว
เปิดทุกวันอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าจะมาทานก็เข้ามาได้ที่ท่าเรือบางโรง
ค่ะ
ก็จะแยกกับท่าเรือนิดนึง เลี้ยวเข้ามาด้านในอะนะคะ ใช่ไหมคะ ก็จะเจอกับตรงอาหารตรงนี้เลย เอาละค่ะ มาคะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะมีกรุ๊ปที่มาจองที่นั่งที่เยอะๆ หรือว่าจองล่วงหน้าเนี่ยนะคะ หรือว่ามาสัมมนา จะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนอะคะ
ก็เบอร์ศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดสองสี่สามเก้าสี่
ค่ะติด
ติดต่อกับน้อง ชื่อสามารถรอบรั้วจ้ะ
ค่ะ ได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วก็มาเริ่มชิมกันเลยได้ไหม
ได้ค่ะ หนูขอจริงจังกับการทานเลยแล้วกันค่ะ ไม่ชิมเฉยๆแล้วกัน อันไหนก่อนดีคะมาคะ กินแล้วนะ
Lucky we're in love in every way.
อร่อยอะ
Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. And so I'm sailing through the sea to an island where we'll meet. You'll hear the music, feel the air. I'll put a flower in your hair.
Golden breezes through the trees move so pretty. You're all I see as the world keeps spinning round. You hold me right here, right now. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
บ้านภูฉลอง บ้านพักที่ให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีสระว่ายน้ำและฟรีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สาย บ้านภูฉลอง อยู่ตรงข้ามสวนพฤกษชาติภูเก็ต สนใจติดต่อห้องพัก ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด เจ็ด สี่ สอง หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านภูฉลอง ดอท คอม
Sutin Group, the tour leading operation in the southern of Thailand. We are specializing in the field of adventure and tourism and experience the wonders of the natural attractions. You can enjoy our exciting activities and many more, such as trekking, rafting, elephant riding, canoeing, and we offer you a lot of packages. For more information, please contact us at w w w dot sutingroup dot com or call us at zero seven six, three two three, six zero three two four.
สวนนกภูเก็ต ภูเก็ตเบิร์ดพาร์ค ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสกับความน่ารักและแสนรู้ของบรรดานกหลากหลายสายพันธุ์ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงน่ารักน่ารักของเหล่านกแสนรู้ ที่จะทำให้คุณได้รับความประทับใจกลับไปอย่างไม่รู้ลืม สวนนกภูเก็ต ภูเก็ตเบิร์ดพาร์ค ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกทางไปวัดฉลอง เปิดบริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก และ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด ห้า แปด หก สวนนกภูเก็ต ภูเก็ตเบิร์ดพาร์ค อีกหนึ่งของความประทับใจของคนทุกวัย
สวนพฤกษชาติภูเก็ต เราเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ต ทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้หลงใหลในธรรมชาติ สวนพฤกษชาติภูเก็ตได้รวบรวมพันธุ์ไม้นานาชนิด ทั้งพันธุ์ไม้สวยงามและพันธุ์ไม้หาดูยาก ทั้งไม้ดอกไม้ยืนต้นมาจัดแสดงไว้ที่นี่ เพื่อให้ท่านได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด สวนพฤกษชาติภูเก็ตอยู่ทางไปวัดฉลอง เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก สวนพฤกษชาติภูเก็ต ธรรมชาติที่คุณหรือใครก็สัมผัสได้
รู้สึกเสื้อมันแน่นๆ <laughs> ทานข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคงจะไปย่อยกันสักนิดนึงดีกว่า แล้วก็จะไปดูแหล่งต้นตอด้วย เพราะว่าพี่เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยนะคะ ปลาที่เราจำหน่ายที่นี่เนี่ย ก็จะเป็นปลาจากกระชังที่เราเลี้ยงเองด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันตอนที่มันเป็นๆนะคะ มันอยู่ยังไงกันบ้าง พร้อมไหมคะคุณลุง เดี๋ยวลงเลยนะ พาหนูออกอ่าวไทยเลยไหม ไม่ <laughs> เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันว่ากระชังปลาที่นี่นะคะ ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเองเนี่ยนะคะ มันอยู่ยังไงแล้วก็เขาดูแลกันยังไงบ้างนะคะ ไป
Oh, well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted.
ไม่ได้ กลัวนะ แค่นั่งเกรง เบาๆแค่นั้นเอง <laughs> ตรงนี้จะไปทางไหนบ้างอะคะลุง
I fell right through the cracks,
ไปป่า ชายเลนใช่ไหมคะ
and now I'm trying to get back.
ก็จะมีเป็นเส้นทางที่ไปชมป่า ชายเลนด้วย
Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention.
แล้ว ก็ สองข้างทางก็จะ มีกระชังที่เลี้ยงปลานะคะแล้วก็จะ เป็นของชาวบ้าน พอปลาโตเต็มที่แล้วเนี่ย
I reckon it's again my turn
เขาก็จะเอาปลามา ขายให้กับชุมชน ตรงนี้นะคะ
to win some or learn some.
เพื่อทำ เป็นอาหารให้กับ พวกเรามาทานต่อไปนะคะ
I won't
ไปดูวิวข้างหน้ากันดีกว่า
hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. I love peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved.
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะพาเดี๋ยวลุงกับน้องที่พายเรือให้นะคะทีมให้ทีมงานเนี่ยจะพาไปที่เป็นอุโมงค์ใช่ไหมคะอุโมงค์ อืมเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เรากำลังจะไปที่เอ่อเขาบอกว่าเป็นอุโมงค์ป่ากงกลางนะคะ เข้าไปข้างในก็น่าจะเจอปู บ้างแล้วก็หอยบางชนิดใช่ไหม ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
I've been spinning way too long, checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. My breath fogged up the glass, and so I drew a new face and laughed. I guess what I'm saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanity and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need
คุณผู้ชม คะนี้เป็นหอยเข็มที่พูดถึงนะคะ
to
นี่คุณลุงเขาเก็บมาให้ดูเดี๋ยวเราจะคืนเขาไว้ที่เดิม
complicate. Our time
ปากมันก็จะเป็นแบบนี้
is short. It
อ่าเวลาทานนี่ลุงบอกว่าผัดน้ำมันหอยใช่ไหมคะ
cannot wait. I'm yours. No, I
ใช่แต่ก็เขาก็อยู่ตามป่าชายเลนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยค่ะบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาเก็บเนี่ยนะคะลุงบอกข้ามศพลุงไปก่อน
hesitate no more, no more. It
<laughs> ไม่ใช่ที่นี่เขาจะไม่ไม่อนุญาตให้เก็บนะคะทั้งปูแสมแล้วก็หอยด้วยเพราะว่าต้องการที่จะ
cannot I'm sure no need
อนุรักษ์ เอาไว้นั่นเองนะคะ
to open up your mind and see like me.
ไปคืนแล้วนะ
Open up your plans and damn you're free. Well, look into your heart and you'll find love, love, yours. No, listen to the music of the moment, come and dance with me. I love happy family. It's our God-forsaken right to be loved, love, yours. No, please to the music of the moment, come and dance with me. I love peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved.
I saw the autumn leaves peel up off the street, take wing on the balmy breeze and sweep you off your feet. And you blushed as they scooped you up on sugar maple wings, to gaze down on the city below, ablaze with wondrous things. Downy feathers kiss your face and flutter everywhere. Reality is a lovely place, but I wouldn't wanna live there. I wouldn't wanna live there. Weighed down by heavy lids and lunar lullabies, I knew you were wide awake, 'cause you smile with your eyes. Downy feathers
นู่นตรงนู้นเป็นป่ากางเกงลูก
face and flutter everywhere.
ใช่ไหม ไม่ใช่เป็นป่ากงกลางแก้มุกหน่อยสิ ช่วยกันทำมาหากินเลย เราจะเฮ้ย
From the green
ตรงนี้เล่นน้ำได้ด้วยนะคะ
ต้นหญ้าเลย
ลุงต่อยค่ะ ลุงต่อยค่ะอุ้ยสะดุดค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆจะมาช่วยหาด้วยนะคะ หนูขอรองเท้าบูทคู่หนึ่งเดี๋ยวหนูจะลงไปเลย ขอบคุณค่ะ กินได้ไหมคะ
ไม่มีใครกินครับ
ก็หาของกินไปเรื่อยเนาะหนู
มันก็เป็น
With a story brush,
ตระกูลพวก ผี
paint the dusk Venetian blue.
อ๋อพี่ต้องนั่งข้างหน้าค่ะน้อง
'Cause in the evening hush,
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยว เอ้ย
you'll never believe the view. And when the leaves return
จะทำเหมือนไม่กลัวไงมีคนบอ กว่าให้ไปตามหาลุง
and their whisperings fill the night,
ต่อยไปทางนี้เลยนะคะแล้วก็เลี้ยวเข้าไป
they'll freeze and burn where fire and ice collide.
ทาง ทางอะไรวะ คัดได้ไหม แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปสักการะย่ามุกกับย่าจันก่อนที่จะเรา
Where fire and ice collide.
บ้านภูฉลอง บ้านพักที่ให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีสระว่ายน้ำและฟรีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สาย บ้านภูฉลอง อยู่ตรงข้ามสวนพฤกษชาติภูเก็ต สนใจติดต่อห้องพัก ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด เจ็ด สี่ สอง หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านภูฉลอง ดอท คอม
Sutin Group, the tour leading operation in the southern of Thailand. We are specializing in the field of adventure and tourism and experience the wonders of the natural attractions. You can enjoy our exciting activities and many more, such as trekking, rafting, elephant riding, canoeing, and we offer you a lot of packages. For more information, please contact us at w w w dot sutingroup dot com or call us at zero seven six, three two three, six zero three two four.
สวนนกภูเก็ต ภูเก็ตเบิร์ดพาร์ค ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสกับความน่ารักและแสนรู้ของบรรดานกหลากหลายสายพันธุ์ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงน่ารักน่ารักของเหล่านกแสนรู้ ที่จะทำให้คุณได้รับความประทับใจกลับไปอย่างไม่รู้ลืม สวนนกภูเก็ต ภูเก็ตเบิร์ดพาร์ค ถนนเจ้าฟ้าตะวันตกทางไปวัดฉลอง เปิดบริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด ห้า เจ็ด หก และ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด ห้า แปด หก สวนนกภูเก็ต ภูเก็ตเบิร์ดพาร์ค อีกหนึ่งของความประทับใจของคนทุกวัย
สวนพฤกษชาติภูเก็ต เราเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ต ทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้หลงใหลในธรรมชาติ สวนพฤกษชาติภูเก็ตได้รวบรวมพันธุ์ไม้นานาชนิด ทั้งพันธุ์ไม้สวยงามและพันธุ์ไม้หาดูยาก ทั้งไม้ดอกไม้ยืนต้นมาจัดแสดงไว้ที่นี่ เพื่อให้ท่านได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด สวนพฤกษชาติภูเก็ตอยู่ทางไปวัดฉลอง เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก สวนพฤกษชาติภูเก็ต ธรรมชาติที่คุณหรือใครก็สัมผัสได้